ดูนี่สิคะทุกคน หมูมันจะนุ่มๆนะคะ เพราะว่าเชฟเขาจะแบบลวกแค่ 90% เนาะ มันสุดยอดมากเลยการล้างตับแบบนี้มันทำให้ตับมันหวานมากนะคะ ไม่คาวเนี่ยไม่เท่าไหร่นะ ตับมันหวาน หวานจนเรารู้สึกว่าแบบเหมือนเอาไปแช่น้ำตาลมา แต่ไม่ได้แช่นะ มันไม่ได้มีแบบเปรี้ยวแหลมหวานแหลมเค็มแหลมไม่มีนะ มันกลมกล่อมไปหมดเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel เชฟแว่น and มนุษย์เมียนะคะ แล้ววันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาทำข้าวเหนียวหน้าลาบหมูคั่วนั่นเองค่ะ ทำไมถึงต้องเป็นลาบหมูคั่วนะคะ ก็คือถ้าเกิดว่าเราทำเป็นลาบหมูปกติ มันจะมีน้ำค่อนข้างเยอะนะคะ ก็จะทำให้เมื่อเราเอามาทำเป็นหน้าข้าวเหนียวหมูนะคะ มันก็จะแฉะเกินไปค่ะ วันนี้ก็เลยจะมาทำสไตล์แบบคุกคิกนะคะคั่วให้อร่อยๆกันเลย แต่ว่าก่อนจะเข้าไปดูนะคะ อย่าลืมช่วยกดติดตามพวกเราด้วยนะ เพราะว่าเรายังมีเมนูดีๆ มาฝากเพื่อนๆกันในทุกๆวันเลยค่ะ โอเคค่ะเชฟแว่น มีส่วนผสมอะไรบ้างคะ
ส่วนผสมหลักอันนี้เลยครับ หมูบดครับครึ่งกิโลครับ
อันนี้ต้องบอกเพื่อนๆนิดนึง อย่าเลือกแบบที่มันเยอะเกินไปนะคะ
ตับล้างอย่างดีเลยครับ2 ขีดครับ
วิธีการล้างตับเราเคยทำสอนไว้แล้ว เดี๋ยวใส่ลิงก์ไว้ให้ที่ข้างใต้คลิปนะคะ
หอมแดงซอยครับ ใบสะระแหน่ มะนาวครับ ผักชีฝรั่งหั่นครับ น้ำปลาครับ ข้าวคั่วครับ พริกป่นครับ ซึ่งพริกป่นตัวนี้คือเราเอาพริกแห้งไปคั่วแล้วมาโขลกใหม่นะครับ มันจะได้ออกมาตัวนี้ แล้วจะหอมกว่าเดิมนะ
ใช่ คือมันจะหอมกว่าการที่เราจะใช้แบบพริกป่นที่เขาขายทั่วไปนะคะ แล้วก็จะมีเป็นพริกแห้งนะคะ เอาไว้โรยหน้าด้วยนะคะ
พร้อมพริกสดครับ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยครับ ครับ อันดับแรกนะครับ เดี๋ยวเรามารวนหมูกันก่อนเลยนะครับ วันนี้เราจะใช้เป็นไฟกลางไปทางแรงนะครับ พอน้ำเริ่มเดือดๆอย่างนี้แล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่หมูลงไปได้เลยครับ
ตากล้องถึงขั้นตกใจ
แล้วก็รวนไปเลยครับ รวนหมูให้สุกไปประมาณ 90% นะครับ
ทำไมถึงต้องรวนแค่ 90% นะคะ
เพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าเวลาเราทำเสร็จแล้วแล้วเราเอาไปคั่วเนี้ย เดี๋ยวหมูมันจะแห้งเกินไปครับ พอเรารวนหมูไปสักพักหนึ่งแล้วนะครับ ประมาณนี้ครับ 90% นะครับ เสร็จแล้วเราก็ปิดแก๊สนะครับ พอได้ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็มาเทใส่กระมังหรือภาชนะที่เราเตรียมไว้ครับ โดยให้มีน้ำหมูยังเจิ่งนองอยู่อย่างนี้อยู่นะครับ เพราะว่ามันจะเป็นการหล่อเลี้ยงมาให้หมูมันแห้งเกินไป และหมูยังมีความหวานอยู่ในตัวอยู่ด้วยนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะมารวนตับกันเลยนะครับ สาเหตุที่เราต้องแยกรวนหมูกับรวนตับออกจากกันทีละอย่าง เพราะว่าหมูกับตับมันจะสุกไม่พร้อมกันนะครับ ทีนี้เราก็มารวนตับกันเลยครับ หมูกับตับมันจะสุกไม่พร้อมกัน ถ้าเกิดรวนไปพร้อมกันปุ๊บบางอย่างอาจจะสุกก่อน จะทำให้เสียรสชาติไปด้วยนะครับ ตับเวลารวนแล้วก็เอาแค่ประมาณ 90% พอนะครับ ประมาณนี้พอนะครับ อย่าให้มันแข็งมากไปนะครับ เรียบร้อยครับ เทใส่ภาชนะที่เราเตรียมไว้ครับ โดยให้มีน้ำตับหล่อเลี้ยงอยู่นะ เรียบร้อยครับ แล้วเดี๋ยวต่อไปเรามาทำลาบกันเลยครับขั้นตอนแรกนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำน้ำยำก่อนนะครับส่วนผสมครับน้ำปลาครับ1ช้อนโต๊ะครึ่งครับ1ช้อนโต๊ะ แล้วก็อีกนี้ครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ตามด้วยมะนาวประมาณ2ช้อนโต๊ะนะครับ
ปกติแล้วเราจะบีบแล้วก็ใส่ถ้วยไว้เลยนะคะ วันนี้มาบีบให้ดูนะว่าเนี่ย1ช้อนโต๊ะเราใช้แบบนี้นะคะ โอเคค่ะ ได้2ช้อนโต๊ะแล้ว
ต่อไปครับ พริกป่นที่เราพริกแห้งไปคั่วนะครับ
อันนี้กะกะเอาแล้วกันนะคะ แล้วแต่ใครชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยนะคะ
อันนี้ตากล้องไม่ชอบเผ็ดมากนะครับก็ใส่ไปประมาณครึ่งช้อน น้ำตาลทรายครับครึ่งช้อนครับ ข้าวคั่วครับ ครึ่งช้อนเหมือนกันครับ ประมาณนี้นะ
หรือใครชอบเยอะจะใส่เป็น1ช้อนก็ได้นะคะ
เสร็จแล้วกวนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยครับ
ทีนี้ต้องบอกก่อนนะคะ เพื่อนๆอย่ายึดตรงนี้เป็นเป๊ะๆนะ เพราะว่าน้ำปลาน้ำตาลมันเค็มมันหวานไม่เท่ากันนะคะ รวมถึงมะนาวเนี่ยแต่ละลูกเปรี้ยวไม่เท่ากันนะ เพราะฉะนั้นนี่คืออัตราส่วนที่เราทำให้เพื่อนๆดูแบบเป็นกลางๆไว้ก่อนนะ แต่ให้เพื่อนๆชิมแล้วก็ปรุงเพิ่มด้วยนะคะ
รสชาติใครรสชาติมันนะ ประมาณนี้ครับ ให้เดี๋ยวให้ตากล้องลองชิมดูครับ
ตากุ้งเกี๊ยว ตอนนี้มันก็เป็น3รสนะ เปรี้ยวนำนะคะ เค็มตามมานิดหน่อยนะคะ แล้วก็จะออกหวานนิดนึง ต้องบอกก่อนว่าปกติแล้วเราจะใช้เป็นน้ำตาลทรายที่แบบเป็นยังไม่ขัดสีเนาะ มันก็จะหวานน้อยกว่านี้ แต่ว่าวันนี้พอดีมันหมดนะคะ พอใช้เป็นน้ำตาลทรายขาวมันเลยเหมือนหวานแหลมไปนิดนึง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวอาจจะตบด้วยน้ำปลาเพิ่มขึ้นอีกสัก1/4ช้อน หรือว่าครึ่งของครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ
ตบด้วยน้ำปลาครึ่งช้อนโต๊ะประมาณนี้นะครับ
อันนี้สำหรับทำรับประทานจบแค่นี้ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆทำขายเราแนะนำว่าอาจจะใส่แบบอย่าดราม่ากันนะ คือเจ้าอื่นเขาใส่เราก็ต้องใส่พวกผงอูมามิต่างๆนะคะ อาจจะเป็นพวกผงปรุงรสรสหมูก็ได้ หรือจะเป็นพวกผงชูรสไปเลยก็ได้นะคะ ใส่สักประมาณครึ่งช้อนชานะคะ เอาแค่ให้มันพอแบบติดปลายลิ้นนิดหน่อยพอนะคะ
แต่เนื่องจากเราทำทานเองนะเราเลยไม่ใส่
เราก็เลยไม่ใส่นะคะ
ขั้นตอนต่อไปครับน้ำหมูที่เรารวนมาไว้แล้วนะครับเอามาคลุกได้เลยครับพยายามตักแบบไม่ให้ติดน้ำนะครับ แต่ถ้าเกิดมันมีติดมานิดหน่อยก็ไม่เป็นไรครับ
ไม่ซีเรียสถึงขนาดว่าอุ๊ยต้องเอากระชอนมารองเพื่อเอาเฉพาะหมูน้ำห้ามติดมาเลยก็ไม่ขนาดนั้นนะคะ ติดมาได้นะ เพียงแต่ว่าอันนี้เวลาเราไปทำขายรวมกับพวกข้าวเหนียวหมู3ชั้นข้าวเหนียวหมูกระจกข้าวเหนียวหมูหวานหมูฝอยอะไรพวกนี้นะคะ เราจะมีเมนูนี้ก็คือเป็นลาบเนี่ยเหมือนแรนดอมเข้าไปขายด้วยในบางวันนะคะ เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยไม่เบื่อกับหมูที่เราขายทุกๆวันนะคะ อันนี้จริงๆก็อาจจะเหมาะสำหรับคนที่ทำขายพวกออนไลน์ด้วยนะเพราะว่าน้ำมันจะไม่เฉอะแฉะเกินไปนะคะ แล้วก็วิธีการทำแบบนี้จะทำให้มันไม่ค่อยเซ็งค่ะ เก็บไว้ได้นานนะคะ
เรียบร้อยครับทีนี้คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ สำหรับเพื่อนๆบางคนจะไม่ใส่ตับก็ได้นะเผอิญวันนี้ตากล้องอยากกิน
<laughs> ใครชอบกินตับยกมือขึ้น คอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปหน่อยนะคะ
จะได้ประมาณนี้ครับตากล้องชิมไหมครับ
ซิมเบิงซิมเบิง ว้าว กลิ่นเย้ายวนมาก อือหือ ข้าวเหนียวด่วน <laughs> อร่อยมากค่ะ
คราวนี้เรามาใส่ส่วนผสมของผักเลยครับนี่คือผักชีฝรั่งที่เราซอยไว้นะครับ แล้วก็ใบสะระแหน่ครับ ใส่เยอะหน่อยนะครับเพราะว่าเชฟกินผักนะครับ
เชฟชอบกินผัก
เชฟกินผักนะแต่ว่าตากล้องไม่กินผักนะแล้วก็หอมแดงซอยครับ
อยากให้คุณผู้ชมเห็นนะคะว่าเบื้องหลังเนี่ยเชฟซื้อใบแมงลักใช่ไหมมาไว้แบบเต็มเลยนะคะคือผักเนี่ยเยอะกว่าลาบละ
<laughs> เสร็จแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันได้เลยครับ
อันนี้เป็นสูตรครึ่งกิโลนะคะใครอยากทำกิโลนึงก็คูณส่วนผสมเข้าไป1เท่านะจ๊ะ
พอคลุกเคล้าเสร็จเรียบร้อยครับตามด้วยพริกจินดาแดงแบบสดนะครับ แบบแห้งครับเพื่อให้แบบแต่งเติมสีสันนิดนึง
ถ้าเกิดว่าชอบทานเผ็ดนะคะแนะนำว่าไอ้พริกจินดาแดงทั้งแห้งทั้งสดเนี่ยให้ไปตำๆหน่อยนะคะตำๆให้มันแหลกนิดหน่อยนะคะแล้วก็ไม่ถึงกับต้องแหลกละเอียดนะ <laughs> แล้วก็เอามารวมตอนที่ยำมันนะคะมันก็จะเพิ่มความเผ็ดร้อนขึ้นมาอีกนะคะ
เรียบร้อยครับตักคั่วแห้งครึ่งกิโลครับ
เดี๋ยวจะลองตักใส่กล่องให้ดูว่าเวลาเราทำขายเราใส่ประมาณไหนเนาะ โอเคค่ะทีนี้เราจะมาตักใส่กล่องกันเลยนะคะ วิธีการตักนะให้เราตักหมูเนี่ยลงไปก่อนนะคะ อย่าเพิ่งตักตับนะตับเนี่ยเดี๋ยวเอาไว้โชว์ด้านหน้านะคะ ตักแค่กล่องละ2ช้อนแกงนะคะแล้วก็ประดับด้วยตับ1อันนะคะเดี๋ยวให้เชฟยกมาให้ดูนะคะ ประมาณนี้เห็นไหมเนี่ยประมาณนี้นะคะ อันเนี้ยเราขายกล่องละ20นะคะก็ทั่วไปเขาก็ขายประมาณนี้เหมือนกันนะแต่ว่าคนอื่นเขาอาจจะแบบห่อใส่กระดาษอะไรอย่างเงี้ยนะคะเดี๋ยวช่วงท้ายจะมาบอกต้นทุนแล้วกันนะคะโอเคตอนนี้เดี๋ยวให้เชฟตักโชว์ให้พวกเราดูก่อนนะคะ ทาดา และนี่ก็เป็นหน้าตาของข้าวเหนียวหมูหน้าลาบคั่วนะคะคือเราใช้คำว่าลาบคั่วแต่ว่าเราไม่ได้เอามันกลับไปคั่วบนเตาไฟอีกทีนึงนะเพราะว่าไม่อย่างนั้นเดี๋ยวมันจะแห้งเกินไปนะคะอันนี้ก็จะเป็นเมนูที่เรานำมาขายกันอยู่บ่อยๆนะคะก็ลูกค้าชื่นชอบมากนะคะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูต้นทุนกันดีกว่านะคะว่าต้นทุนเป็นยังไงบ้างค่ะ
ครับสำหรับต้นทุนนะครับวันนี้เราใช้เป็นลาบหมูกับตับหมูเนาะมันก็เลยจะสูงนิดนึงนะครับวันนี้หมูเราใช้ครึ่งกิโลอยู่ที่60บาทครับหมูบดนะครับแล้วก็ตับ2ขีด30บาทครับหอมแดง10บาทผักชีใบเลื่อย2บาทแล้วก็พวกพริกป่นข้าวคั่วน้ำปลาพริกแดงน้ำตาลทรายอะไรอย่างเงี้ยเราตีให้ไปที่5บาท นะฮะแล้วก็มะนาวเราตีให้ไปที่3บาทครับ
รวมเป็นต้นทุนเท่าไหร่คะ
รวมเป็นเสร็จต้นทุนจะอยู่ที่110บาทครับ
อันเนี้ย เราตีเผื่อๆให้นะว่าถ้าสมมุติตักได้แค่10กล่องนะคะซึ่งจริงๆปกติมันจะตักได้เกินกว่านั้นแหละนะแต่ว่าสมมุติว่าเราตักได้10กล่องนะคะมันจะขายได้200บาทนะก็เท่ากับว่าเราจะได้กำไรอยู่ที่90บาทนะแต่ต้องบอกก่อนนะคะว่า
อือฮึ ผม ใช่ ราคานี้เฉพาะตัวลาบนะไม่รวมแพ็กเกจไม่รวมข้าวเหนียวนะ
ซึ่งถ้าเอาจริงๆแล้วนะคะโดยปกติเวลาเราไปขายเราไม่ได้ใส่ตับนะคะ <laughs> เราจะมีแค่หมูนะคะหรือถ้าใส่ตับก็คือใส่น้อยมากๆนะดังนั้นต้นทุนมันจะถูกกว่านี้นะคะ
อือฮึหรือไม่เพื่อนๆก็เปลี่ยนจากหมูไปเป็นไก่สับก็ได้
ใช่ค่ะถ้าเกิดว่าทำเป็นลาบไก่นะมันก็จะกำไรมากขึ้นด้วยนะคะอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะว่าจะใช้แพ็กเกจยังไงนะคะหรือว่าจะจัดขายแบบไหนนะตัวนี้ข้าวเหนียวเองอ่ะกล่องนึงก็ต้นทุนก็ไม่เกิน2บาทหรอกมั้ง
ไม่น่าเกิน
ไม่เกินอยู่แล้วเพราะว่ากล่องใหญ่อ่ะประมาณ2บาทนะคะอันนี้กล่องเล็กก็น่าจะบาทกว่าๆนะคะสำหรับข้าวเหนียว
แล้วก็แพ็กเกจจิ้งก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยว่าจะใส่แบบไหน
แพ็กเกจจิ้งตัวนี้จะตกประมาณ70ตังค์นะ
ใช่ครับ
เพราะว่า100ได้มา70บาทได้มา100กล่องนะคะก็หวังว่าจะเป็นอีกหนึ่งเมนูนะคะสำหรับเพื่อนๆที่อาจจะอยากจะทำเป็นข้าวกล่องขายนะไม่จำเป็นต้องเป็นข้าวเหนียวก็ได้นะคะข้าวกล่อง20บาทก็ทำวิธีนี้ได้เหมือนกันมันจะแห้งๆแล้วมันจะทำให้แบบข้าวมันไม่แฉะง่ายสามารถโชว์ไว้ได้นานนะคะ
หรือทำเป็นข้าวแกงก็ได้นะ
ใครที่แบบกลัวว่าวางทิ้งไว้นานๆแล้วมันจะเซ็งหรือเปล่านะคะก็อาจจะใช้เป็นผงมะนาวแทนได้นะคะแต่ว่าไม่แนะนำให้ใช้เป็นน้ำมะนาวขวดนะอันนั้นกลิ่นมันฉุนกลิ่นมันแรงนะคะลูกค้าไม่ค่อยเลิฟเท่าไหร่นะก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะคะใครอยากให้เราทำเมนูอะไรคอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปได้นะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้เพราะว่าเรายังมีเมนูดีๆมาฝากกันในทุกๆวันเลยค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แวะมารับชมแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะ
อือฮึ สวัสดีครับ
ทีนี้ก็มาถึงตากล้องชิมแล้วเวลาที่รอคอย <laughs> โอ้บอกเลยเมื่อกี้นี้
และรอยคอ หลอยไปแล้ว
หลังกล้องนี่แอบหลอยไปเยอะแล้วนะคะโอ้ดูนี่สิคะทุกคนโอ้โห
หมูเน้นๆตับเน้นๆ
ใช่ๆคือจะบอกเลยนะว่า เมื่อกี้ชิมไปแล้วนะสุดยอดมากค่ะหมูมันจะนุ่มๆนะคะเพราะว่าเชฟเขาจะแบบลวกแค่ 90% เนาะ สุดยอดมากเลยแล้วตับเนี่ยนะเชฟเขาจะเอาไปล้างนะคะตามวิธีที่เคยสอนอะ มันสุดยอดมากเลยการล้างตับแบบนี้มันทำให้ตับมันหวานมากนะคะ
ไม่คาวด้วย
ไม่คาวเนี่ยไม่เท่าไหร่นะตับมันหวาน หวานจนเรารู้สึกว่าแบบเหมือนเอาไปแช่น้ำตาลมาแต่ไม่ได้แช่นะแต่ว่าตับมันหวานมากก็ไก่ล้านตัวนะคะมันกลมกล่อมอะมันไม่ได้มีแบบเปรี้ยวแหลมหวานแหลมเค็มแหลมไม่มีนะมันกลมกล่อมไปหมดเลยนะคะ อ่ะปิดกล้องไปกินแบบเป็นทางการละ